สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่ร้านถิงถิงบิงซูนมสดนะครับ เราก็อยู่กันที่สาขา PTT Park Mall นะครับ และวันนี้เราก็จะมาลองเมนูที่แปลกใหม่นะครับ ก็คือบิงซูหม่าล่านะครับ ซึ่งบิงซูเนี่ยมันเป็นของหวาน หม่าล่าก็เป็นของคาว เอ๊ะ มันจะเข้ากันยังไง เราไปดูกันครับ
นี่นะครับก็จะเป็นวิธีการสั่งนะครับเขาก็จะให้ QR code มาสำหรับโต๊ะเราแล้วก็สแกนเข้าไปเลย นี่นะครับ หน้าตาของวิธีการสั่งเราก็จะกดเลือกสั่งได้เลยนะครับ มีหลากหลายเมนูตามต้องการเลยนะครับ
นี่นะครับมาแล้วนะครับสำหรับเมนูบิงซูหม่าล่าของถิงถิงนะครับ นี่เลยก็จะมีเป็นเส้นมันคลุกซอส brown sugar นะครับ อันนี้จะเป็นปาท่องโก๋ อันนี้ก็จะเป็นตัวบิงซูนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแปะก๊วยช่วยบำรุงสมองนะครับ ผมจะลองชิมดูนะ มันแปลกๆนะครับ มันหวานหวานบิงซูอยู่นิดนึง แล้วมันก็รสชาติหม่าล่ามันขึ้นมาเลย แล้วก็จะลองมากินคู่กับเส้นมันดูนะครับ อร่อยครับ อร่อยนะครับ อร่อยมาก หมดแล้วนะครับ เอาล่ะนะครับ สำหรับบิงซูหม่าล่าในวันนี้นะครับ ผมคิดว่าก็มันมีความหวานเผ็ดๆ นิดนึงนะครับ แล้วก็มันมีความร้อนๆ คอนิดนึงนะครับ ด้วยความที่เป็นหม่าล่าเนาะ ก็ราคาของเจ้าบิงซูตัวนี้นะครับ ราคา 95 บาทนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้ แล้วก็วันนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ